Bebas bayar. Aku lagi cari mama-mama muda buat kasih.
สวัสดีเพื่อนๆที่นั่นเลยทุกคนครับโอ้เย่ตอนนี้ก็อยู่ผมเองครับไมกี้แล้วก็ไอทิชนกน้อยคู่ใจของผมเอง ซึ่งภายในคลิปนี้นะครับ เราก็กลับมาคอนเทนต์ตัวเดิมอีกแล้วนั่นคือสุ่มแจกผลคนแปลกหน้า เรียกได้ว่า EP นี้นะครับอาจจะเป็น EP สุดท้ายแล้วนะครับ ที่ผมได้จะมาทำการสุ่มผลแบบนี้เพราะว่าเอาตรงๆนะครับคือผมขี้เกียจฟาร์มเงินแจกแล้วครับ <laughs> เอาคลิปนี้เป็นคลิปสุดท้ายแล้วกันนะครับ ผมจะสุ่มหมดนี่เลยก็คือ 4 ล้านกว่าเบลีนะครับมาสุ่มแจกกับเพื่อนๆกันอ่ะและแน่นอนครับในการแจกของเราเนี่ยปกตินะครับผมจะแจกผลสีเขียว uncommon แบบนี้แล้วก็ผลสีม่วง rare แบบนี้นะครับปกติเนี่ยผมจะเอา common สีเทาเนี่ยทิ้งนะครับก็คือไม่เอาไปแจกแต่เมื่อคลิปที่แล้วนะครับมีคนบอกว่าเฮ้ยพี่ผมเสียดายอะไรแบบเนี้ยเอาผลต้อง 250,000ไปทิ้งน้ำอย่างเงี้ยเพราะงั้นนะครับผมก็จะเปลี่ยนกติกานะครับผมจะเอาผลสีเทาเนี่ยไปทิ้งหรือไปซ่อนตามจุดต่างๆนะครับเพื่อให้กับคนเนี่ยไปเก็บแล้วก็กินกันเองอ่ะแต่ผลสีเขียวกับสี rare เนี่ยจะเอาไปแจกตรงๆเลยนะแต่ก่อนจะไปรับชมคลิปนี้นะครับผมอยากให้เพื่อนๆทุกคนนะครับช่วยกันกด Subscribe ให้ผมก่อนเลยแล้วกันเพื่อที่เพื่อนๆนะครับจะได้รับการแจ้งเตือนเมื่อมีคอนเทนต์หรือกิจกรรมดีๆแบบนี้ออกมาก่อนใครหากเพื่อนๆคนไหนนะครับกด Subscribe ให้ผมแล้วเนี่ยก็สามารถไปรับชมคลิปนี้กันได้เลยครับผม โอเคครับเพื่อนๆ ตอนนี้นะครับผมก็มาถึงยังจุดสุ่มผลเป็นที่เรียบร้อย และอาจจะเป็นครั้งสุดท้ายแล้วที่ผมได้มานะครับ <laughs> ผมเลยเศร้าจังเลย <laughs> จะไม่ได้สุ่มผลแจกคนอีกแล้วเหรอเนี่ย <laughs> โอเคสุ่มไปเลยครับ ดูสิครับว่าผลแรกเราจะได้อะไรกัน ผมจะสุ่มจนหมดเลยนะไม่ว่าผมจะได้ผลแรกแบบ200ผลนะครับ ผมก็จะสุ่มจนหมดเลย <laughs> มันจะถึง200ผลเหรอวะ <laughs> สุ่มไปเรื่อยๆเลยนะครับเดี๋ยวผมจะตัดฉากตอนที่ผมเนี่ยสุ่มเงินจนหมดตัวเลยแล้วกัน โอเคครับเพื่อนๆ ตอนนี้นะครับผมก็ได้ทำการสุ่มผลปีศาจนะครับ หมดตัวเป็นที่เรียบร้อย <laughs> จาก4ล้านเหลือแค่ 20,000 กว่าเบลีเอง ผลที่ได้มาเดี๋ยวผมจะมาดูผลระดับ rare ก่อนเลยแล้วกัน ผลระดับ rare นะครับ น่าจะเป็นผลพิษ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ผลนี้เป็นผลพิษนะครับ อันนี้เป็นผล love love ผลแรกอีกผลหนึ่งอันนี้ผลฟีนิกซ์ผมจำได้คลิปที่แล้วนะครับ เพื่อนๆบอกผมมา อันนี้ผลพระครับ อันนี้ผล love love แล้วผลสีเทาแบบนี้นะครับ ผมก็จะทำการไปซ่อนตามจุดต่างๆ ให้กับเพื่อนๆกันเลยแล้วกัน อุ้ยเหมือนมีคนมาวิ่งเข้ามาถึงจุดนี้ได้ด้วยอ่ะเราไม่ให้เขาแล้วกันนะครับ เพราะว่าเขามาถึงจุดนี้ได้แสดงว่าเขาเก่งในระดับหนึ่ง กูเอาอะไรวัดวะเนี่ย <laughs> กูเอาอะไรวัดวะ โอเค ผมจะไปที่เกาะแรกเลยนะครับ ตอนนี้นะครับ ผมได้ใช้ผลฟีนิกซ์อยู่ โอเคครับเพื่อนๆตอนนี้นะครับ ผมก็มาถึงที่เกาะแรกเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ดูซิว่าใครนะครับ จะเป็นผู้โชคดีของเรา ผมจะถือผลอันนี้เลย นี่ผมจะถือผลนี้เลยนะ เฮ้ยเหมือนมีคนอยู่บนนั้นใช่ไหมใช่ไหมเฮ้ยเขาอยู่บนนั้นแสดงว่าเขารอเราอยู่แน่เลยนี่ you eat โอเคดูดิครับเขาจะตอบผมว่าไง เขาจะกินไหมผมขออย่างเดียวครับขอแค่เขากินให้ผมอะไรเขาอ่านว่าอะไรอ่ะโวโวอ่ะเขาอ่านว่าอะไรเพื่อนๆผมอ่านภาษานี้ไม่ออก โวเหรอไม่กินเหรอถ้าเขากินเขาต้องตามผมมา แสดงว่าเขาตามผมมาผมให้เขากินเลยแล้วกัน อ่ะทิ้งไป แล้วครับดูสิครับเขาจะกินไหมนี่ผลระดับแรเลยนะเพื่อน นายต้องกินแล้ว เฮ้ยเหมือนมีนี่โอ้โหเจ๋งมาก ตอนนี้นะครับผมก็ได้ให้ผลปีศาจคนแรกไปที่เรียบร้อยแล้ว คนต่อไปผมจะให้ใครดีเพื่อนๆผมต้องหาคนต่อไปนะผู้โชคดีคนต่อไปอยู่ไหนเนี่ย ก่อนนี้มีแค่คนเดียวเหรอ ก่อนนี้มีแค่คนเดียวเหรอ เดี๋ยวผมขอหาคนแป๊บนึงนะครับนี่ผมเจออีกคนนึงเพื่อนๆเขาน่าจะอยากได้ผลปีศาจหรือเปล่า ไม่รู้แต่ผมจะให้เขานะครับ ผมจะให้ผลแรเขาเลยแล้วกัน นี่ดูที่เขาจะเอาไหม เอ้าเพื่อนๆเขาเดินหนีผม ดูนะครับตอนนี้ผมถามไปนะครับว่า you eat โอเคเขาจะตอบว่า ตอบโอเคก่อนสิเพื่อน ไม่ใช่มาเดินจี้กันแบบนี้พิมพ์ก่อน โอเคกว่าจะพิมพ์ตอบผมมาได้นะครับ ผมจะแจกเขาเลยแล้วกัน แจกแล้วโอเคแล้วเอาไปสิไม่เห็นหรือไงเนี่ย ดูเขากินนะครับ ตอนนี้นะครับเหมือนว่าเขาจะกินเป็นที่เรียบร้อยแล้วเมื่อกี้ผมเห็นเขาใช้ผลฟีนิกซ์อยู่ โอเคโอเคสรุปว่าผมแจกผลฟีนิกซ์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับโอเคโอเค thank you you ว้าว ปรบมือครับผมชอบมากเลยสังคมดีๆที่แบบเราให้ไปแล้วเขาขอบคุณเราอ่ะโอเคครับโอเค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 ผมรู้สึกดีใจมากครับนับว่าเป็นโอเคมีผลต่อไปผล love ผมจะให้ใครดีเหลือใคร ดูเหมือนว่าจะมีคนติดต่อมานะครับบอกว่าให้ผมเนี่ยรอก่อนผมก็ได้บอกไปนะครับว่าผมเนี่ยอยู่ที่เกาะแรกผมบอกมามานะครับก็มีคนถามว่าอยู่เกาะไหนผมขออะไรแบบนี้นะครับเดี๋ยวดูซิว่าใครนะครับจะมาเจอตัวผมก่อนตอนนี้ผมเหลือผล uncommon เนี่ยดีๆผลผม uncommon ระดับดีๆนะครับเหลือ3ผลก็คือ love 2พระ1นะครับ นี่ใช่ไหมใช่ไหม เขาใช่ไหม you eat โอเค ขอโอ้โหพิมพ์ไทยมาอย่างนี้เลยเหรอเอาจัดไปพิมพ์ไทยแบบนี้ก็เอาไปเพื่อน กินเลยเขาถามว่านะครับว่าผลอะไรที่ผมให้เขาไปเนี่ยผลพระอ๋อนี่ลูกสาวผมมา นี่ลูกสาวผมมาผมต้องให้ผลลูกสาวผมก่อน ลูกสาวผม เดี๋ยวดิลูกเดินหนีทำไมเนี่ยฮะ เอาไป โอเคลูกสาวผมได้แล้ว ทีนี้อีกคนนึงผมจะให้คนนี้เลยแล้วกัน อ่ะเอาไป ตอนนี้นะครับผมก็ได้แจกผล uncommon เนี่ยหมดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมที่เหลือ ผลพวกนี้นะครับผมจะทำการไปทิ้งเลยแล้วกันเอ้า ลูกมีสายฟ้าแล้วเหรออ่ะเหมือนว่าคนนี้ จะเอาไปแทนนะครับโอเคก็ใครจะเอาไปนะครับก็ช่างนะครับขอแค่ไม่เอาผลที่ผมให้เนี่ยไปขายต่อก็พอผลที่เหลือนะครับผมก็จะทำการไปวางตามเกาะต่างๆเลยเดี๋ยวผมจะเร่ง speed เลยแล้วกันนะครับ อ่ะวางแล้วหนึ่งจุด นี่มันต้องอยู่ใต้ต้นไม้แบบนี้ค่อยดูเหมือนผลปีศาจหน่อย จุดหนึ่งวางไว้ตรงนี้แล้วกันสำหรับใครมาเจอนะครับวางไว้ตรงนี้วางไว้ตรงนี้ อุ้ยมันจะตก อ่ะ ผลหนึ่งวางไว้ตรงนี้ เดี๋ยวผมจะไปอีกเกาะหนึ่งเลยแล้วกันเดี๋ยววางแล้วทำไมติดมือมาเนี่ย โอเคครับเพื่อนๆอีกเกาะหนึ่งนะครับที่ผมจะวางผลปีศาจ common ไว้ก็คือเกาะบาร์กี้นะครับ หากใครที่มาเจอจุดที่ผมวางไว้นะครับก็ถือว่าคุณอาจจะโชคร้ายหรือโชคดี <laughs> ก็แล้วแต่นะครับ แต่ถ้าใครนะครับเจอผลที่ผมวางไว้ตามจุดต่างๆเนี่ยก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกผมใต้คลิปนี้ด้วยนะครับว่าเพื่อนๆเนี่ยมาเจอ ผมจะรู้สึกว่าเฮ้ยรู้สึกดีใจเอ้าเดี๋ยวอันนี้น่าจะเป็นผล อะไรอ่ะอันนี้ผมไม่รู้จริงๆ ผมเองก็จำไม่ได้หมดนะครับอันนี้ผลยางเหรอ ยางวางมาเลย ผลยางนี้ก็แสนกว่าเบลีเลยนะไม่ได้ถูกๆนะเพื่อนๆผมจะวางตามจุดต่างๆนะครับ เพื่อนๆก็ดูไปนะครับว่าผมวางจุดไหนบ้าง แล้วก็อย่าลืมมาหากันนะครับถ้าเพื่อนๆแบบโชคดีเข้าเซิร์ฟเดียวกับผมนะ <laughs> เพราะว่าต้องดูด้วยนะครับว่าเพื่อนๆเนี่ยเข้าเซิร์ฟไหนแล้วผมเข้าเซิร์ฟไหนเนาะ ทิ้งป้ายแบบนี้นะครับเดี๋ยวผมจะเปิดรายชื่อเพื่อนๆที่อยู่ในเซิร์ฟตอนนี้เลยนะครับนี่ก็จะมีประมาณนี้นะครับสำหรับคนที่อยู่ในเซิร์ฟของผม ไม่ใช่เซิร์ฟของผมหรอกครับผมเองก็เข้ามาร่วมกับคนอื่นเหมือนกันนี่รายชื่อก็จะมีประมาณนี้นะครับใครที่โชคดีนะครับก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกผมใต้คลิปนี้เหมือนกัน อีกผลวางไว้แถวนี้แล้วกัน ผลที่เหลือก็อย่างละต้นเลยอย่างละต้นผลละต้นผลนี้นะครับต้นอะไรไม่รู้ครับแต่ออกลูกมาเป็นผลปีศาจนะครับ <laughs> วางไว้ตรงนี้แล้วกันโอเค ผลหนึ่งนะครับนี่เป็นผลอะไรไม่รู้วางเลยแล้วกันโอเคครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับก็คงจะต้องจบประมาณนี้แหละส่วนท้ายนี้นะครับผมก็ขอขึ้นรายชื่อเพื่อนๆทุกคนนะครับที่ donate เข้ามาเป็นกำลังใจให้กับผมเพื่อที่ผมนะครับจะได้มีเงินเนี่ยไปซื้อคอมใหม่เร็วๆหากเพื่อนๆคนไหนนะครับอยากสนับสนุนผมในการไปซื้อคอมใหม่เนี่ยก็สามารถ donate เข้ามาได้ตามช่องทางที่ผมนะครับขึ้นอยู่หน้าจอตอนนี้เลยคนละบาท2บาทก็ได้ครับหากเพื่อนๆคนไหนไม่มีเงินจริงๆหรือไม่สะดวกในการ donate ผมนะครับแค่เพื่อนๆนะครับกดไลค์คลิปนี้ผมก็มีกำลังใจมากพอนะครับและอีกสิ่งหนึ่งนะครับที่ขาดไปไม่ได้เลยผมนะครับก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับที่สมัครเข้ามาในระบบสมาชิกของช่องเราด้วยขอขอบคุณรายชื่อทุกคนนะครับที่ขึ้นอยู่หน้าจอตอนนี้เลยขอบคุณจริงๆครับ แล้วเจอกันใหม่ไม่ช้าก็เร็ววันนี้สวัสดีครับ
ไม่ว่าต้องเจอสิ่งไหนก็ลุยไม่ถอยฮีโร่ต่อสู้โดยไม่ต้องการคำพูดชื่นชม สู้ด้วยใจ